วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคน มาดูปลาผมนะครับ ปลาอะไรครับ ปลาสวยงามนะครับผมเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลาสวยงามนะครับนี่คือปลาสวยงามนะครับนี่ครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ครับมาใกล้ๆ ดูใกล้ๆนะครับ ปลาสวยงามผมนี่ครับ อาหารปลาสวยงามผม ก็คือหอยเชอรี่นะครับ ผมเอาหอยเชอรี่ให้ปลาสวยงามผมกินนะครับ นี่ครับน้ำบ่เสียบ่เน่าเป็นเดือนนะครับอยู่นี่ เพาะพันธุ์ปลานะครับง่ายๆครับวัสดุก็หาได้ ง่ายๆครับนี่ครับ ของตู้เย็นเก่า นี่ครับ ตัวนี้นะครับผมกำลังเพาะ พันธุ์ใหม่นะครับแยกออกมาตามสีสัน ของปลานะครับนี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดง ตัวนี้นะครับเป็นสีฟ้าสีฟ้านี่ครับ เห็นไหมครับมันท่านหลายตัวนะครับถ้าหลายตัวก็จะมองเห็นได้ชัดนะครับทุกคน ตัวนี้กันน้ำจะขุ่นนะครับนี่ครับอันมองไม่เห็นตัวปลานะครับ ส่วนตัวนี้ครับก็สีฟ้าเหมือนกันนี่ครับ แยกออกมานะครับ หลายตัวนะครับ สีเหมือนกันนะครับ ทดลองหลายๆสีนะครับให้มันผสมพันธุ์ออกมานะครับให้มันมีหลายสีสันนะครับ นี่ครับตัวนี้นี่ครับ ตัวนี้อีกสีหนึ่งครับ นี่ มีหลายสีนะครับ ตัวนี้ก็อีกสีหนึ่งนะครับอยู่ใต้ผักบุ้งครับเอาผักบุ้งใส่นี่ครับ เลี้ยงง่ายๆนะครับนี่ครับใส่อันนี้ ปลาสวยงามนะครับบ่ชอบ น้ำลึกนะครับชอบน้ำตื้นนะครับน้ำตื้นนี่ คือเพาะพันธุ์ไว้แพร่ไว้นะครับไม่เหมือนน้ำลึกนี่ครับตัวนี้ก็ สีสันนะครับ นี่ครับ สีแดงนะครับ ปลาสีแดงนะครับ นี่ครับ หางสวยงามนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นอ่างใหญ่นะครับอ่างใหญ่ มันหลาย ตัวนะครับผมเลยแยกคัดแยกออกมานะครับนี่ครับ ถ้าไปดูอีก ทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นะครับผมไม่ได้ใส่น้ำหลายนะครับผมใส่น้ำนิดเดียวนี่คือลูกปลาผมออกมาแล้วนะครับนี่ครับ ออกมาแล้วนะครับตัวเล็กๆนะครับนี่อาจมองไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่คือเลี้ยงปลาสวยงามนะครับนี่ครับปลาสวยงาม นี่ครับ วิ่งไปวิ่งมานี่ครับ ยังไม่ทันแยกออกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวหนึ่งท้องไข่แล้วครับนี่พร้อมไข่นะครับนี่ท้องท้องมันใหญ่ทุกคนเห็นว่าครับ ท้องใหญ่เดี๋ยวผมจะคัดแยกออกมานะครับทุกคน นี่ครับท้องมันใหญ่ครับ นี่ครับ นี่คือการเลี้ยง ปลาสวยงามนะครับ นี่ครับนี่ตอนนี้ก็ ออกลูกแพร่พันธุ์ ไปแล้วนะครับ ก็ หลาย ตัวแล้วนะครับกำลังขยายทดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมตักออกนะครับ นี่ เพราะว่ามันหลายตัวนะครับ ตัวท้องใหญ่ๆก็จะเอาออกมาให้มันไข่นะครับ ปล่อยลูกมันออกมา ปลาสวยงามครับเลี้ยงง่ายนะครับ นิยมเลี้ยงกันแพร่หลายนะ นี่ก็ใช่นะครับ ปลาสวยงาม นี่ครับ แต่ว่าปลาสวยงามนี่ มักอยู่ในหล่มนะครับ ไม่ชอบแดดนะครับ แต่ปกตินะครับ ผมท่องท่องเลี้ยงก็มีตายแน่นะครับ ตายคือเพราะอย่างเพราะว่ามันโดนแดดนะครับ นี่ครับ อย่าให้โดนแดดนะครับ ทุกคนนี่ครับ ขันมาโดนแดดก็จะแพร่พันธุ์ได้ดีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าสวยงามนะครับทุกคน ครับ